2ค่ะ
น้องข้าวก่ำเลือกหมายเลข2ครับ หมายเลข2นะครับเรามาดูกันครับว่า keyword ของน้องข้าวก่ำจะเป็นอะไร keyword ครับไก่ย่างพังโคนอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องข้าวก่ำครับ keyword ไก่ย่างพังโคน45 วินาที เริ่มได้เลยครับ
ค่ะไก่ย่างของอำเภอพังโคนของเรานะคะ เป็นไก่เนื้อดี เนื้อแน่นหอมเครื่องเทศ ย่างแบบเตาถ่านแบบโบราณนะคะ แล้วก็ข้าวก่ำอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ที่ได้มาเที่ยวงานแห่ปราสาทผึ้งนะคะ ได้มาชิมอาหารรสอร่อยของอำเภอพังโคนของเรานั่นก็คือไก่ย่างนะคะ เพราะถ้ามาจังหวัดสกลนครแล้ว ไม่ได้กินไก่ย่างพังโคนแปลว่ามาไม่ถึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลข3น้องข้าวก่ำครับโอ้โหไก่ย่างบางโคน พูดสะบมหิวเลยนะฮะ <laughs> พักได้เลยครับ เรียนเชิญหมายเลขต่อไปครับหมายเลข4น้องแอมสิริหทัยห้าสุวรรณครับ น้องแอมครับตอนนี้เหลือ1และก็3ถึง15ครับน้องแอมเลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลข1ครับ keyword ของน้องแอมคือ ข้าวหางสกลทวาปีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องแอมคือข้าวหางสกลทวาปีถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องแอมครับ
ค่ะข้าวฮางสกลทวาปีนะคะเป็นข้าวที่ทำเพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานของข้าวให้ข้าวเนี่ยสามารถที่จะอยู่คู่กับชุมชนไปนานๆอย่างเช่นการที่เราแต่ก่อนเราจะมีข้าวสารใช่ไหมคะอาจจะขึ้นมอดมันก็จะอยู่ได้ไม่นานถ้าเราใช้ข้าวฮางนะคะเป็นการแปรรูปอีกอย่างหนึ่งและสร้างรายได้ให้กับชุมชนทั่วทั้งจังหวัดสกลนครโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในอำเภอสว่างแดนดินนะคะชาวผู้ไทยของเราก็ได้นำวิถีชีวิตท้องถิ่นเหล่านี้ต่อยอดสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างมหาศาลนะคะและเมื่อวานนะคะแอมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับแม่ค้านะคะในตลาดของเราเขาก็บอกว่าการที่ได้สืบสานแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายหรือการกระจายความเสี่ยงเนี่ยมันมีผลดีแล้วก็ มีผลดีแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้และอีกอย่าง
ครับผมน้องแอมหมายเลข4ครับผมขอบคุณมากครับ ต่อไปครับเราจะไปกันที่หมายเลข6ครับข้าวเจ้า รจิรัตน์สมบัติดีครับ ข้าวเจ้าประจำที่แล้วตอนนี้นะครับเหลือหมายเลข3ถึง15ข้าวเจ้า เลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3เลยนะครับ keyword ของข้าวเจ้าคือ ดอนกอยโมเดล keyword อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดอนกอยโมเดล ถ้าพร้อมแล้ว 45 วินาที เชิญครับ
ดอนกอยโมเดล โครงการต้นแบบการทอผ้า ต้นแบบการพัฒนาผ้าย้อมคราม สู่คอลเลกชันผ้าไทยร่วมสมัย และเมื่อไม่นานมานี้เซนย่าแบรนด์ดังอิตาลีได้ส่งทีมเข้ามาดูกระบวนการผลิตผ้าย้อมคราม ที่ดอนกอยโมเดล เพื่อผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์เซนย่า นั่นคือการนำภูมิปัญญาไทยสู่สากล ในฐานะที่น้องข้าเจ้าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ อยากจะให้ทุกคนช่วยกันต่อยอดและยกระดับผ้าย้อมคราม เพื่อก้าวไกลสู่สากล และให้เด็กและเยาวชนหันมาสวมใส่ผ้าย้อมครามมากยิ่งขึ้น เพราะนั่นคือการสวมใส่ความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสกลนคร ขอบคุณค่ะ
เลข6ครับ เราไปกันต่อที่หมายเลข10ครับผมน้ำเหนือวารีงามขำครับ กองเชียร์เลยนะฮะ น้องน้ำเหนือครับตอนนี้เหลือหมายเลข4ถึงหมายเลข15น้องน้ำเหนือเลือกหมายเลขอะไรครับ
หมายเลข 11 ค่ะ
หมายเลข11ครับ keyword ของน้องน้ำเหนือคือ ผ้าไหมย้อมครามอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องน้ำเหนือคือผ้าไหมย้อมคราม45วินาทีถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ผ้าไหมย้อมครามเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสกลนครค่ะ ด้านผ้าเนี่ยต้อง ผ้าครามสกลนครเท่านั้น เป็นวิถีชีวิตของชาวสกลค่ะ ต้องมีผ้าย้อมคราม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์มาก ๆ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเก่าแก่ แล้ว คนเจนใหม่อย่างน้ำเหนือเนี่ยก็อยากสืบสานรักษาและต่อยอด สืบทอดวัฒนธรรมและผ้าไทยของเราให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องน้ำเหนือหมายเลข10ครับ ขอบคุณมากครับเชิญพักด้านหลังเวทีเพื่อเตรียมความพร้อมเลยครับ เราไปกันต่อที่หมายเลข12ครับไมมิ้นจิราพรสาลาแดงครับ น้องไมมิ้นครับตอนนี้เหลือหมายเลข4 5 6 7 8 9 10 12 13 14และ15ครับ
หมายเลข9ค่ะ
หมายเลข9ครับ keyword ของไมมิ้นคือ ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของไมมินนะครับศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามถ้าพร้อมแล้ว45วินาทีเริ่มครับ
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามเป็นผลผลิตจากพระราชดำริของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ ที่ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมศูนย์แห่งนี้เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน พร้อมยังเป็นการอนุรักษ์มรดกของจังหวัดสกลนคร ศูนย์แห่งนี้มีความสำคัญกับชาวจังหวัดสกลนครมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นศูนย์ที่บ่งบอกถึงความเป็นสกลในด้านของการทอผ้าและก็นวัตกรรม งานฝีมือที่สร้างเป็นรายได้ เป็นส่วนสำคัญของจังหวัดสกลนครอีกแห่งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมน้องไมมินหมายเลข12ครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญหมายเลข15ครับน้องกิ่งแก้วรัชดาพรเสียวสวัสดิ์ครับ น้องกิ่งแก้วครับตอนนี้เหลือหมายเลข4 5 6 7 8 10 12 13 14 และ 15 ครับ
หมายเลข 15ค่ะ
หมายเลข15ครับเรามาดูครับ keyword ของน้องกิ่งแก้วคือ พญาเต่างอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องกิ่งแก้วคือพญาเต่างอยถ้าพร้อมแล้ว45วินาทีเริ่มครับ
ค่ะ ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์และก็ signature ของจังหวัดสกลนครเนี่ย ก็คงไม่พ้นพญาเต่างอยนะคะ หนูเชื่อว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักพญาเต่างอย ซึ่งถ่ายทอดผ่านผลงานเพลงของนักร้องชื่อดังทุกคนน่าจะทราบกันดีนะคะ สถานพญาเต่างอยเนี่ยถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวสกลมายาวนานนะคะ So that's why I have to say that this is the one of amazing things in the world, and if I win this crown tonight and my voice is more stronger and powerful, I will support you and tell the world that Sakon Nakhon has so many, so many beautiful things, and today I would like to invite everyone to visit the beautiful province. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ
Thank you. ครึ่งหลังนะฮะผมได้เพียงแต่พยักหน้าเท่านั้นนะฮะ ขอบคุณมากครับและต่อไป เราจะไปกันที่หมายเลข18ครับ น้องมะปรางปวริษาสุดภาครับ น้องมะปรางครับตอนนี้ เหลือหมายเลข4 5 6 7 8 10 12 13และ14ครับ
เรื่องหมายเลข4ค่ะ
หมายเลข4ครับ keyword ของน้องมะปรางคือ5ดำมหัศจรรย์ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องมะปรางคือ5ดำมหัศจรรย์ถ้าพร้อมแล้ว45วินาทีเชิญครับ
ห้าดำมหัศจรรย์นะคะ ประกอบไปด้วยแพะดำ ไก่ดำ กระต่ายดำ โคดำ และที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือสุกรดำ ซึ่งศูนย์การศึกษาแห่งภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้มีการนำห้าดำมหัศจรรย์มาต่อยอดและแปรรูปเป็นอาหารระดับโลกนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ และที่สำคัญค่ะห้าดำมหัศจรรย์ยังสะท้อนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสกลนคร Welcome everyone to Sakon Nakhon province. This is the land of happiness. I hope everyone will come and visit here. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมน้อง และเราจะไปกันต่อครับ ที่หมายเลข19น้ำฝนมนัสนันจันทวิภาคครับเชิญน้องน้ำฝนครับ เหลืออีก3ท่านสุดท้ายในรอบ keyword ครับ น้องน้ำฝนครับ ตอนนี้เหลือหมายเลข 5 6 7 8 10 12 13 และ 14 ครับ
หมายเลข 5 ค่ะ
หมายเลข 5 ครับ มาดูกันครับว่า keyword ของน้องน้ำฝนคือ ผ้าลายมุกโพนาแก้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องน้ำฝนคือ ผ้าลายมุกโพนาแก้ว ถ้าพร้อมแล้ว 45 วินาที เชิญครับ
ผ้าลายมุกโพนนาแก้วนะคะ เป็นสินค้าโอท็อประดับ 4 ดาวค่ะ ซึ่งความพิเศษนะคะจะอยู่ในที่การยกมุกในการทอผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งผ้าลายนี้นะคะมีเอกลักษณ์และความสวยงามโดดเด่นเป็นอย่างมาก มีความปราณีตถือว่าเป็นหัตถกรรมที่ทำด้วยมือและหัวใจในการทำและนี่แหละค่ะคือหัตถศิลป์แห่งภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย อันเปี่ยมไปด้วยคุณค่า และนี่จะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่น ที่ทำให้มวลมหาประชาชนของคนทั้งโลก ได้อยากมาท่องเที่ยวได้อยากมาสัมผัส และอยากรู้จักจังหวัดสกลนครของเรา Welcome to สกลนคร Please come and visit here. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมหมายเลข19น้อง สนัน จันทวิภาครับ และต่อไปครับเราจะไปกันที่หมายเลข 23 ครับ โบนัสรัชมนปานทองมากครับ ตอนนี้ 6 12 13 และ 14 ครับ
เอาหมายเลข6ค่ะ
หมายเลข 6 ครับ มาดูกันครับ keyword ของน้องโบนัสคือ เกลือสินเธาว์กุดเรือคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องโบนัสคือ เกลือสินเธาว์กุดเรือคำถ้าพร้อมแล้ว 45 วินาที เริ่มครับ
เกลือสินเธาว์นะคะ กุดเรือคำเปรียบเสมือนอัญมณีที่อยู่ใต้พื้นดินของบ้านกุดเรือคำค่ะ เป็นเกลือนะคะที่อยู่ว่าได้ยกระดับนะคะ เกลือทำให้ผู้คนเนี่ยได้รู้จักค่ะ และวันนั้นมองว่ามันคือซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดสกลนครบ้านเราที่นี่ค่ะ ได้สื่อให้เห็นว่า เรานะคะได้โยงนวัตวิถีนะคะของชุมชนเนี่ยในการผลิตเกลือสู่สายตาชาวโลกค่ะ และน้องโบนัสก็อยากจะส่งเสริมนะคะ บ้านกุดเรือคำเนี่ยด้วยการท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถีให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกับชุมชน และได้มาสร้างเกลือที่บ้านกุดเรือคำ
ขอบคุณครับ45 วินาทีพอดีเลยนะครับ น้องโบนัสรัชตมนป่านทองมากครับลำดับต่อไปครับ หมายเลข 24 ครับ น้องพลอยพลอยไพลิน ลิมปนเวตยานนท์ครับ น้องพลอยครับ ตอนนี้เหลือหมายเลข 7 8 10 12 13 และ 14 ครับ
หมายเลข 10 ค่ะ
น้องพลอยเลือกดอกพึ่งหมายเลข 10 ครับ มาดูครับ keyword ของน้องพลอยคือ ผ้าไหม อันนี้ 11 นะครับ ขอเป็นหมายเลข 10 นะฮะ Keyword หมายเลข10นะครับ สักครู่เดียวนะครับ ฟอนต์อาจจะคล้ายกันนะฮะ เลข1กับเลข0เดี๋ยวรอทีมงานสักครู่เดียวให้ น้องพลอยได้คลายความตื่นเต้นน้องพลอยบอกว่าตื่นเต้นกว่าเดิมอีกใช่ไหม ยืนอยู่คนเดียวบนเวทีนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขยับมาเป็นเพื่อนนะครับขอ keyword หมายเลข10ครับ รอสักครู่เดียวครับ ไป12แล้วนะฮะบวกลบเลขใหม่นะฮะทีมงานฮะ ยังไม่เปลี่ยนเป็น10จะหักเงินแล้วนะครับ ผมให้อีก5วินาทีครับ เขาได้ยินผมหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับขัดข้องทางเทคนิคนะครับผมซึ่งหลังจากรอบ keyword นี้แล้วนะครับผมเราจะคัดเลือกเหลือเพียง5สาวงามสุดท้ายที่จะเข้าไปอยู่ในทีมของธิดาปราสาทผึ้งประจำปี 2567 ครับยังอีกครับยังไม่เปลี่ยนครับซึ่งผู้ที่จะได้เป็นทีมนะครับธิดาปราสาทผึ้งประจำมาแล้วครับโอเคครับผมถอยแล้วฮะ keyword หมายเลข10ของน้องพลอยคือพิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุมป้าไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ keyword ของน้องพลอยคือพิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุมป้าไทยถ้าพร้อมแล้ว45วินาทีเชิญครับ
พิพิธภัณฑ์บ้านป้าทุมป้าไทยค่ะ แสดงให้เราเห็นว่าจังหวัดสกลนครเรามีทรัพยากรทางบุคคล ที่มีภูมิปัญญาสืบทอดกันมาอย่างช้านานค่ะ บ้านป้าทุมป้าไทยนะคะ ได้จัดแสดงการทอไหมตั้งแต่เริ่มแรก การเลี้ยงไหม การจกไหม การย้อมไหมรวมจนถึงการทอไหมค่ะ เราเห็นแล้วว่าจังหวัดสกลนครเรามีมูลค่าทางวัฒนธรรม ดังนั้นนะคะไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวนี้ค่ะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่จะรอให้ทุกท่านได้ไปชมค่ะ I'm here, I'm in Sakon Nakhon first time. I'm falling in love with culture, people, definitely tourist attraction. So you will understand what I say. You will falling in love in Sakon Nakhon like me. ขอบคุณค่ะ
น้องพลอยหมายเลข24ครับ